เด็กเกิดวันที่วันเกิดเราก็ไปทำบุญตักบาตรใช่ไหมคะ ประเพณีเกี่ยวกับชีวิตนะคะเช่น เอาแค่สองอย่างพอนะลูก การแต่งงาน การขึ้นบ้านใหม่เอาสองอย่างพอนะคะ การขึ้นบ้านใหม่ การโกนผมไฟก็จะมีอยู่เดี๋ยวนี้ยังมีหรือเปล่าคุณครูไม่แน่ใจนะการบวชก็ยังมีการบวชอยู่เช่น บวชพระภิกษุเมื่ออายุ20ปีใช่ไหมคะบวชเณร การบำเพ็ญกุศลศพเด็กๆก็จะไปงานศพคุณปู่คุณย่าศพของคนในครอบครัวของเรา ตั้งแต่เกิดจนถึงตายนะคะเป็นเรื่องราวของประเพณีเกี่ยวกับชีวิต ซึ่งเราก็จะเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันเรานะคะ ว่า ครอบครัวของเราต้องวิ่งคุณพ่อคุณแม่พาไปงานนั้น คุณพ่อคุณแม่พาไปงานบวช คุณพ่อคุณแม่พาไปงานแต่งงาน ใช่ไหมคะอันนี้เป็นเรื่องของความจริงที่เด็กๆก็จะไปกับคุณพ่อคุณแม่เอ๊ะวันนี้ น้อง บ้านโน้นมีน้องใหม่เราก็ตามไปเยี่ยมใช่ไหมคะ ไปดูซิน้องผู้หญิงผู้ชายน้องหน้าตาเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะนี่ก็เกี่ยวกับชีวิตนะคะการบวชการบำเพ็ญกุศลศพ เรื่องของการตายเนี่ยทุกครอบครัวนะทุกครอบครัวก็มีการสูญเสียผู้เป็นที่รักเพราะฉะนั้นเราก็เป็นไงคะเข้าไปเห็นว่าเวลา มีใครสูญเสีย นะคะเราก็ไปแสดงความเสียใจกับเขาด้วย มาดูภาพประเพณีการแต่งงานเห็นไหมคะก่อนที่คุณพ่อคุณแม่ เรา ก่อนที่จะมีเราเป็นไงแล้วมานั่งอยู่ตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ก็แต่งงานแล้วก็มีลูก ก็คือพวกเรานี่แหละนะคะนี่ก็เป็นประเพณีที่ให้รับรู้ว่า ผู้หญิงกับผู้ชายรักกันแล้วก็เป็นไงคะมาแต่งงานกันมีครอบครัวมีครอบครัวแล้วก็เป็นไงคะต่อไปก็ช่วยกันสร้างครอบครัวแล้วแต่ละครอบครัวก็ต้องดูแล คนในครอบครัวของตัวเองใช่ไหมคะ การขึ้นบ้านใหม่เห็นไหมคะบ้านใครสร้างใหม่แล้วก็มีการทำบุญ แล้วก็นิมนต์พระมาเป็นสิริมงคล นะคะเราก็ไปร่วมโอ้บ้านใหม่เขาอุตส่าห์เป็นไงคะสร้างบ้าน ใหม่เพื่อที่จะให้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขจะบ้านหลังเล็กหลังใหญ่ไม่เป็นไรแต่นั่นด้วย ความภาคภูมิใจของเจ้าของบ้านเราก็ไปร่วมแสดงความยินดีนะคะไปร่วมเอาอาหารไปร่วมทำบุญกับเขาบ้าง นั่นคือวิถีชีวิตของอะไรลูก ของคนไทยนะคะการโกนผมไฟ เขาบอกว่าเด็กเล็กๆนะเด็กเล็กๆเนี่ยเขาจะต้องโกนผมที่เป็นไงคะ เมื่อแรกคลอดเนี่ยเขาจะมีผมติดมาใช่ไหม แล้วบางครอบครัวก็จะมีการโกนผมไฟนะคะทำพิธีนิดนึงบางบ้านก็ไม่บางครอบครัวหรือบางที่ก็ไม่ได้นับถือในเรื่องของความเชื่อนะคะก็เลยอาจจะไม่มีการโกนนี่ก็เป็นตัวอย่างการโกนผมไฟก็เป็นความเชื่อว่าให้เด็กที่เกิดใหม่เนี่ยได้เป็นไงคะลูก ได้เป็นสิริมงคลเขาก็เป็นเด็กที่เจริญเติบโตไปเป็นเด็กดีในวันข้างหน้าคุณพ่อคุณแม่ก็จะดูแลอาจจะให้พระเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเด็กต่อไปนะคะ การบวชนะคะเอาใครเคยไปร่วมงานบวชของญาติแล้ว โอ้ส่วนใหญ่นะปลายทางก็คงเช่นเดียวกันนะคะเด็กในห้องนี้เกือบทุกคนเลยยกมือแสดงว่าเราไปร่วมงานบวชนี่ก็เป็นประเพณีนะคะเกี่ยวกับการนับถือศาสนาใช่ไหมคะการบวชเนี่ย เราก็จะเห็นว่า เป็นประเพณีที่คนไทยก็ยังเป็นไงคะชายไทยมีอายุครบ20ปีบริบูรณ์พ่อแม่ก็จะให้บุตรชายของตนเนี่ยบวชพระ ตามประเพณีของไทยโบราณพิธีบวชนิยมทำกันก่อนวันเข้าพรรษานะคะก่อนที่จะทำพิธีบวชพระก็จะมีการทำพิธีแห่นาคนี่ไงแห่นาคนะคะพิธีแห่นาคแห่นาครอบโบสถ์ก่อนนะคะนาคที่จะบวชต้องแต่งด้วยผ้าแพรพันอย่างดี เมื่อถึงเวลาตามฤกษ์ก็จะนำนาคเข้ากระบวนแห่นาคและต้องเดินไปหรือขี่คอนะคะ หรือนั่งบนหลังช้างหรือหลังม้าก็ได้ แต่ปัจจุบันนี้เราหาช้างหาม้าไม่ได้แล้วก็เลยต้องขี่คอไปใช่ไหม นาคก็จะขี่คอไปเด็กๆก็จะร่วมเห็นไหมนี่ก็คือพิธีนะคะประเพณีการบวชนาคเนี่ยก็ต้องโกนผมก่อนพ่อแม่ก็จะตัดขลิบผมให้ลูกก่อน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูกแล้วจากนั้นก็จะเป็นพระนะคะแล้วก็เป็นไงคะนี่ก็คือพิธี แห่นาคเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บวชเป็นพระภิกษุ เรียบร้อยนะคะนี่ก็คือการบวช บำเพ็ญกุศลศพนะคะนี่ก็เป็น เรื่องของการดำเนินชีวิตเมื่อถึงวาระสุดท้ายนะคะผู้ที่เสียชีวิตก็จะมีญาติดำเนินการในเรื่องของการพิธีทางอะไรคะลูกทางพระ นะคะจนกระทั่งเผา นี่ก็เป็นเรื่องราวของประเพณีเกี่ยวกับชีวิตของเรานั่นเองนะคะ อ้าวอ่านข้อที่3ลูกประเพณี อ่านก่อนลูกอ่านก่อน
เกี่ยวกับศาสนาเช่น
อ้าวเขียนลงไปข้อ3ประเพณีเกี่ยวกับศาสนานะคะ เอาเลือกเอาเด็กๆอยากได้ประเพณีอะไรเอาสองอย่างพอนะคะประเพณีเกี่ยวกับศาสนา เช่นอะไรบ้างล่ะ อ้าวการบวชเมื่อกี้ก็ไปโยงกับเรื่อง ของชีวิตด้วยนะคะ เราบอกว่าการสวดมนต์นะคะการทำบุญตักบาตรการทอดกฐินการทอดผ้าป่าได้หมดเลยเลือกเอาอย่างเดียวก็ได้นะลูกเอาอย่างเดียวก็ได้นะคะเช่นการ ทำบุญตักบาตรก็แล้วกันนะคะเด็กๆจะเห็นว่าการทำบุญตักบาตรเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เราเห็นทุกวัน เป็นการสืบทอด พระศาสนานะคะการสวดมนต์ก็จะทำให้เราในจิตใจสบายเขาเรียกว่าเจริญสมาธิด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธิการทอดกฐินทอดผ้าป่าก็จะร่วมในเรื่องอะไรลูกร่วมให้วัดแต่ละวัดนั้นนะคะได้มีสิ่งที่ เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการก่อสร้างบำรุงพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ คราวนี้ เดี๋ยวจะไปดูตัวอย่างกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง การสวดมนต์เอานี่ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วก็จะมีบางวัดก็จะเชิญชวนให้เราเนี่ยไปสวดมนต์ข้ามปีใช่ไหมคะ ใครที่มีความพร้อมก็จะชวนครอบครัวไปสวดมนต์กัน การสวดมนต์นะคะบางวัดเนี่ยเขาก็จะกำหนดวันไว้ว่า วันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่เราอยู่ใกล้วัดไหนเราก็ไปสวดมนต์วัดนั้นเพื่อความสะดวกในการเดินทาง นะคะการสวดมนต์ อะไรอีก การบวชเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้เราก็เรื่องการบวชก็ยังอยู่ในเรื่องของการ ปฏิบัตินะคะสืบทอดพระศาสนาก็คือการบวชผู้ชายบวชผู้หญิงบวชได้ไหม ผู้หญิงบวชได้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราจะได้ยินเขาบอกว่าผู้หญิงก็บวชเป็นภิกษุณีใช่ไหมก็มีมาบ้างแล้วตอนนี้นะคะแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วก็คือผู้ชาย ส่วนผู้หญิงเนี่ยอาจจะไปบวชชีพราหมณ์เป็นการปฏิบัตินะคะ การทำบุญตักบาตรนะคะนี่แหละเป็นเรื่องที่เด็กๆปฏิบัติได้วันจันทร์นี้นะคะคุณครูมีหนังสือแจ้งไปแล้วนะวันจันทร์นี้เราจะทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด็กๆก็เตรียมของมานะมาตักบาตรกันนี่ก็คือการร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับ ศาสนานั่นเองนะคะการทอดกฐินการทอดผ้าป่าเห็นไหมใครที่ไป กับคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นไงก็ช่วยกันถือ ของต่างๆไปร่วมอะไรคะลูกไปร่วมพิธีการทอดกฐินทอดผ้าป่าเป็นการให้เราได้รู้จักประเพณีได้รู้จักการปฏิบัตินะคะในเรื่องของศาสนานั่นเอง ใช่ไหมคะส่วนใหญ่แล้วเวลาเราไปนี่เราจะเห็นมีต้นกฐินต้นผ้าป่านะคะต้นเหล่านั้นก็จะมีอะไรล่ะ มีเงินมีแบงค์ นี่ตัวอย่างนะคะมาดู ข้อที่4ประเพณีเกี่ยวกับเทศกาลนะคะ อ่านพร้อมกันลูกประเพณีเกี่ยวกับเทศกาล เช่น วันขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์วันลอยกระทงนะคะเรียกให้ถูกนะ ประเพณีหลายอย่างเห็นไหมนี่มาข้อ4แล้ว ข้อที่4ประเพณี เกี่ยวกับเทศกาลนะคะนี่ก็ใกล้จะถึงประเพณีปีใหม่แล้วนะคะ ประเพณีเกี่ยวกับเทศกาล เช่นอะไรคะวันขึ้นปีใหม่เนี่ยเราจะถึงอยู่ไม่กี่วันเนี่ยนะคะ แล้วก็ตามด้วยวันสงกรานต์นะคะ วันสงกรานต์ก็ใกล้ ช่วงเดือนเมษายนนะคะ วันสงกรานต์ เอาสองอย่างก็พอนะคะลูก วันลอยกระทงเราผ่านไปแล้วเด็กๆก็ได้ร่วมกิจกรรมลอยกระทง เทศกาลกำลัง